แบบวมาลองริั่ดมมาเรียกลาย <c oughs> เลือกลายกันค่ะอันนี้เต็มไปไงอันี้แเงินแล้วแต่หนูเงินสุดหรือว่าอะไรนะอ่า <c oughs> พร้อมเพรีพร้อมเพีค่ะเนี่ยรอรอแฟนึงรอคือเกี่ยวคนแฟนะแกทานน่งในตรงนันหรออ่านว่าอะไร ดี๋ยวรอมันก่อนนี่มันมาเร็วแตนแตนเคค่ะเรื่องไงต่อก็รอคับเตอร์ลุนนะคะลุน <c oughs> นี่ไงเรเสร็จแล้วรอปนีิมาย่างสายวมสนี่อันนี้ม่แ่ไม่แนาอยู่ตู้อทีตู้อทีเอม ตเอทีเอ็มครับซูกี้ินดาตู้เอทีเอ็มใช่ตรงซูกี้ินดามีตรงเดียวตัวเอีเอมไ่เน็ตมาตรงเอทีเอ็มมีเอทีเอ็มตรงเดียวที่กดได้ตรงของเล่นตรงของเล่นจะจะมาดูลูกชายทำซ้ายไหม ค่ะทำท่าตื่นเต้นหน่อยเอ้ยค่อยชัดเลือกรูปอะไรอ่ะอะไรครับเซิร์นี่ดอกไม้เซืร์ไปอยู่ด้านนูนทำไมตาวน้ำตาลสีขาวไม่รู้น้องเลือกน้ำตาลอะไรหรอ วันนี้คัปเตอร์อยู่ต้นตาลน,นะคะได้แล้วสวยไหมคะทุกคนมันจะนใหญ่ไหมอ่ะสำไมัยก่อนเขาทำเขาเขา ยังิงสนเสยไมนี่อรงง้นอนโี่ไงเครื่องกำเสรยไดมเดี <t <t ๋ยวนะรอก่อนอยากินตงมเดี๋ยวเโชว์ด้วยจ้า หานหน้ามาหาแม่หน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวหันหน้ามา,า,มาเอาเอาแบบเออนี่เออเออโอเคค่ะแซบบอแซบบอ